สวัสดีครับ วันนี้ผมได้รับเกียรติจากทาง Isuzu ตังปากอุบลราชธานีนะฮะให้มาสัมผัสตัวจริงนะครับกับ All New Isuzu mu-X ใหม่นะครับและวันนี้จะมีการทดลองขับด้วยนะฮะ ต้องบอกเลยว่าหลังจากการเปิดตัว mu-X ใหม่เนี่ยนะครับมีการพูดถึงโมเดลนี้ค่อนข้างหลากหลายเหมือนกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการออกแบบดีไซน์ต่างๆนะครับรวมถึงออปชันที่ถือว่าเป็นจุดเด่นของ mu-X ใหม่เลยก็ว่าได้ และนอกเหนือจากคุณสมบัติของตัวรถแล้ว ยังมีในเรื่องราคาที่เป็นไฮไลท์สำคัญอีกด้วยครับ โดยในตัวเริ่มต้นก็คือ 1.9 Active เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด Isuzu ตั้งราคาเพียง 1,109,000 บาทเท่านั้นนะครับ ส่วนคันนี้จะเป็น 3.0 Ultimate ขับเคลื่อน 2 ล้อ ราคา 1,479,000 บาท ออปชั่นตัวรถจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้พี่แชมป์แนะนำนะครับ
แชมป์นะครับจาก Isuzu ตังปากอุบลนะครับเป็นที่ปรึกษาการขายนะครับ
โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูออปชั่นนะกับตัว mu-X ใหม่นะครับว่ามันมีความแตกต่างจากเดิมยังไง
ได้เลยครับ
โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
ครับนะครับว่ามาดูกันว่า All New Isuzu mu-X เนี่ยของเรามีอะไรใหม่มาบ้างนะครับเริ่มด้วยที่ไฟหน้า นะครับไฟหน้าเนี่ยออกแบบใหม่หมดเลยนะครับตัวนี้เขาจะเรียกว่า Bi-Beam LED
เป็นไบบีมเนาะ
นะครับ ใช่ตัวนี้สามารถ ใช้งานเนี่ยก็คือจะ เปิดไฟอัตโนมัติแล้วก็เปิดไฟสูงอัตโนมัติได้ด้วย นะครับตัวนี้
อันนี้รู้สึกว่าจะมีให้ตั้งแต่ตัว Ultimate มาด้วย
แต่ว่าตัว Active กับ Luxury เนี่ยจะไม่ได้เป็น
เปิดปิดอัตโนมัติ
เปิด ใช่ครับไม่ได้เป็นตัวเปิด
ไฟสูงต่ำอัตโนมัติเนาะ
ใช่ครับ แล้วก็ ดีไซน์ใหม่หมดเลยครับ
จริงกระจังหน้าเนี่ยก็คือเอกลักษณ์ของ Isuzu
ใช่ครับ
เนาะจะเป็นแบบแถบ2ชั้นตรงนี้นะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็จะมีเขี้ยวนะแต่การตกแต่งเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามาดูตัวจริงเนี่ยสวยมากๆนะเพราะว่ามันจะมีแบบว่ามันเป็นโครเมียมนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
แต่ตรงนี้มันจะเป็นแบบเป็นด้านๆเนาะ
ใช่ครับ
เป็นด้านส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นสีเงินเข้มๆ
ใช่ครับแล้วก็ข้างหน้าก็จะมีตัวเซ็นเซอร์กระยะ4จุดให้นะครับรวมข้างหลังอีก4จุดเป็น8จุดรอบคัน
เป็น8 จุดโอเคไฟตัดหมอกตัวนี้น่าจะเป็น
นะครับตัวนี้
LED
ใช่ครับเป็น LED ครับ ไฟตัดหมอกเป็น LED ส่วนล้อนะครับตัวล้อ นะครับล้อรุ่นนี้จะมาให้เป็นตัวขอบ 20 นะครับใช่ครับเป็นขอบ20ทั้ง4ล้อเลย
20 นิ้ว
นะครับหน้ายางจะเป็น265 50 20รองลงมาก็จะเป็นขอบ18
ขอบ18เนาะ
ใช่ครับ
โอเค
แล้วก็มาต่อด้วยของเราเนี่ยอยากนำเสนอตัวนี้มากเลยนะครับ ก็คือจะเป็นกล้องคู่ตัวนี้เอาไว้จะช่วยให้คนขับขับแบบได้ปลอดภัยมากขึ้นนะครับ ช่วยลดอุบัติเหตุได้นะครับ ตัวนี้ก็คือเขาจะจับว่าจะมีสิ่งกีดขวางข้างหน้าไหมนะครับ หรือว่าตัวนี้เนี่ยจะทำงานคู่กับตัวเซ็นเซอร์ด้วยนะครับก็คือจะมีตัวช่วยระบบตัดเครื่องกำลังเครื่องยนต์นะครับ
อ่า
แล้วก็จะมีตัวเบรกอัตโนมัติให้
อ่า
นะครับ ตัวนี้แล้วก็จะมี Adaptive Cruise Control
ใช่ครับใช่
นะครับ ก็คือตั้งความเร็วไปปุ๊บ ตัวนี้รถก็จะสามารถเบรกเองนะครับ แล้วก็เร่งไปเอง คือแปรผันตามความเร็วคันข้างหน้า แต่ว่าก็จะไม่เกิน limit ที่เราล็อกไว้นะครับ สมมุติว่าเราล็อก 120 ข้างหน้าวิ่ง 130 เราก็จะไม่ได้ตามขนาดนั้น แต่ถ้าเกิดข้างหน้ามีการชะลอนะครับ หรือจอดนะครับ ตัวนี้ความเร็วก็จะแปรผันไปตามคันข้างหน้าให้นะครับ ตัวนี้ก็จะได้ปลอดภัย
การทำงานเนี่ย เราไม่ได้ยุ่งกับคันเร่งกับเบรกเลยใช่ไหม
ไม่เลยครับตัวนี้รถก็จะใช่ครับเบรกให้เองนะครับ
อ๋อระบบจัดการเองทั้งหมดเนาะ
เพิ่มความเร็วให้เอง แต่ว่าความเร็วนะครับจะไม่เพิ่มเกิน limit ที่เราตั้ง
อ่า
สมมุติว่าเราตั้ง 110 ก็ไม่เกิน 110 ครับ เห็นไหมครับ เราก็จะดีไซน์ใหม่หมดเลยนะครับ เส้นสายของตัวรถก็จะเป็นในรูปแบบใหม่
ดูตัวจริงเนี่ยรู้สึกว่ารถมันจะพุ่งๆไปข้างหน้าเนาะ
นะครับ ใช่ครับ
เพราะมันโดนแสงโดนอะไรแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามีมิติมากๆเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ จะทำให้ดูเพียว
ถ้าเทียบกับรุ่นเดิมนะอันนี้สปอร์ตกว่าเดิมเยอะเลย
ใช่ ใช่ครับ ก็คือทำมาเอาใจ ทุกช่วงวัยอะครับ นะครับ แต่ก็ยังไม่ทิ้งความสปอร์ตจาก ที่ไฟท้าย ไฟท้ายก็จะออกแนวสปอร์ตหน่อยมี LED นะครับ แล้วก็จะลมดำด้วยนะครับ ดูออกดำๆนะครับ
เป็น LED ไฟท้าย LED
ใช่ครับ
ไฟหรี่แล้วก็ไฟเบรกเป็น LED เนาะ
ใช่ครับ
อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นเขาเรียกว่า Winglet Signature ใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้ถ้าได้เปิดตัวนี้สวยมาก
นะครับ แล้วก็ ใช่ แต่ว่าถ้ากลางคืนยิ่งสวย
อ่า
นะครับ แล้วก็ของเราก็จะใส่โลโก้ mu-x มาให้ด้วย ครับ
ไฟตัดได้ไฟถอยหลังอยู่ข้างล่าง
ใช่ครับ
ฝาท้ายตัวนี้เป็นไฟฟ้าไหมครับ
เป็นไฟฟ้านะครับ เนี่ยเราเพียงแค่กด มานะครับ ตัวนี้ เวลาปิดก็กดปิดได้เลย แล้วตัวนี้จะมี Jam Protection นะครับ ก็คือ กันตัว หนีบเรา นะครับ
ป้องกันการหนีบ
ใช่ ก็คือจะปลอดภัย นะครับ ถ้าบางทีเด็กมาเล่นหรืออะไรยังไงก็ปลอดภัยครับ นะครับ ตัวนี้ นะครับ ข้างใน นะครับ มีการดีไซน์ใหม่นะครับ จะมีพวก trim นะครับ จะออกสีน้ำตาลทองนะครับ ทำให้ดูหรูหรานะครับ แล้วก็แผงคอนโซลข้างหน้าก็คือจะหุ้มหนังนิ่มนะครับ ตัวนี้
จริงๆมันก็เป็นพื้นฐานจากกระบะ D-Max เนาะแต่นี้ก็ถือว่ามีการปรับดีไซน์ให้ต่างไปเล็กน้อยเนาะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
แต่ก็ถือว่าดูหรูหรานะ
ใช่ครับ ก็คือมันก็จะเป็นแอร์แยกซ้ายขวานะครับจอก็เป็นจอ9นิ้ว นะครับแต่ว่าที่จะไม่เหมือนกับตัวกระบะเราเลยก็จะเป็นตัว
มาตรวัดเนาะ
ใช่ครับก็คือจะออกแบบใหม่ ครับพวงมาลัยตรงนี้ถ้าสังเกตดีๆก็จะไม่เหมือน กับตัวกระบะ แล้วก็จะมีออปชั่นลูกเล่นเพิ่มขึ้นมา ตัวนี้ที่ไม่เหมือนกับกระบะเลยก็คือจะมี Paddle Shift
ตัวที่มี paddle shift ด้วย
ใช่ครับมี Paddle Shift มาให้ด้วย แล้วก็สีเบาะใหม่ สีเบาะจะเป็นสีออกน้ำตาลนะครับแล้วก็คู่หน้าจะเป็นคูแม็กนะครับ ตัวนี้ก็คือจะ ไม่อมความร้อน ตัวนี้จะเป็น ทำมาเอาใจลูกค้าที่ใช้งานจริงๆเลยครับก็คือ เบาะเนี่ยจอดตากแดดเนี่ยครับไม่อมความร้อน
จริงๆตอนนี้ก็จอดตากแดดนะ <laughs> ตอนนี้ไม่ร้อนเลย
ใช่ไหมครับ ไม่ร้อนเลยใช่ไหมเบาะไม่ร้อน เบาะไม่อมเลยครับคือคลายความร้อนได้ดีมากนะครับตัวนี้
แล้วก็เบาะฟองน้ำนุ่ม
ใช่ครับ
นั่งสบายด้วย
ใช่ครับของเราอีซูเรามาเนี่ยที่ทำมานะครับก็คือฟองน้ำเราจะนุ่มเน้นนั่งสบายเน้นเอาใจลูกค้าที่ชอบแบบนุ่มๆสบายๆครับนั่งได้แบบไม่เมื่อยนั่งไกลๆได้สบายนะครับแล้ว ตัวนี้ที่ใหม่เลยก็คือ เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับแล้วก็มีออโต้เบรกโฮ
มีเบรกมือไฟฟ้าด้วย
มาให้ด้วย
อันนี้น่าจะให้ทุกรุ่นหรือเปล่า
ใช่ครับทุกรุ่นเลยครับตัวนี้ แล้วก็ จอของเราเป็น9นิ้วนะครับแล้วเรามีตัวที่เป็นใส่ CD DVD มาให้ด้วยนะครับจะซ่อนอยู่ในกล่อง เนี่ยครับ แล้วก็ด้านหลังของเรา นะครับ เบาะ แถว2แถว3นะครับคือถ้าปรับเนี่ยราบ ได้ ราบเลยครับแล้วก็แถว2ปรับเอนได้ ตัวนี้ใหม่เลย คือแถว3ปรับเอนได้ด้วย ไม่ใช่เอนแค่ตัว พนักพิงนะครับตัวรองนั่งก็ปรับแปรผันไปตามตัว
อ๋อ
พนักพิงเราด้วย
ให้มันสอดคล้องกันเนาะให้มันสอดรับกัน
ใช่ ใช่ครับ นี้ถ้าเกิดสมมุติว่าปรับไปมันก็จะราบไปเลย นะครับ เวลาปรับขึ้นมาเนาะก็แค่ดึงสายนะครับง่ายๆดึงขึ้นมา ปึ๊บมันก็จะล็อกอยู่ประมาณตรงนี้นะครับทีนี้ถ้าเกิดคนนั่งหลังกลัวนั่งไม่สบายสามารถเอนได้ก็แค่จริงๆมันจะมีก้านคันโยกอ่ะอยู่ใกล้พนักพิงเนาะแต่พอดีเราอยู่ข้างหลังเราก็แค่ดึงนะครับ สามารถปรับเอนลงมาได้
เอ็นเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ขนาดนี้ เยอะครับ ก็คือคนข้างหลังนั่งอะครับถ้า ตัวเล็กๆหน่อยนะครับสบายครับนั่งไกลๆคือสบายเลยนะครับถ้าปรับเอนนะครับเดี๋ยวผมจะไปปรับแถว2ให้ดูเนาะว่ามันจะราบเลย เนี่ยครับ
คือเป็นพื้นราบเลยทีนี้เวลาเราใส่ของวางของเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ว่าตอบโจทย์ตรงนี้
ใช่ครับแล้วก็ตัวนี้ ตัวเปิดล็อกเนี่ยครับเราดีไซน์ใหม่ก็คือ ผู้หญิงเนี่ยตัวเล็กๆเบาบางเนี่ยก็สามารถเปิดได้ด้วยตัวเองโดยที่เปิดได้ง่ายดายครับ
คือพับลงแล้ว
สบายสบาย
ตลบไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับพอเปิดปุ๊บตลบลงมาเลยแล้วก็ขึ้นไปข้างหลังเลยอะครับ
โอเค
ก็จะประมาณนี้ข้างหลัง นะครับ
ก่อนที่จะไปทดลองขับนะพี่แชมป์ขออนุญาตสอบถามข้อมูลนิดนึงว่า ตัวรถเนี่ยผมดูแล้วมัน มีการดีไซน์ที่เป็นผู้ใหญ่น้อยลงนะครับแต่ว่าก็มีความเป็นวัยรุ่นมากขึ้นจริงๆแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
Isuzu เนี่ยเจาะกลุ่มลูกค้าไหนบ้างครับ
จริงๆแล้วนะครับ Isuzu เนี่ย All New Mu X ออกมาเนี่ยเขาอยากได้ทุกช่วงวัยเลย
อ่า
อยากได้ทุกช่วงวัยเลยแต่ว่า ก็คือด้วยการดีไซน์ที่หรู
อืม
นะครับข้างนอกจะดูแบบทันสมัย
อ่า
นะครับก็เลยอยากได้พวกนักธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยครับนักธุรกิจหรือว่าคนที่ดูเป็นผู้ชายอบอุ่น
อ่า
luxury อย่างเงี้ยครับประมาณนี้แล้วก็ อาจจะเป็นข้าราชการระดับสูงเจ้าของกิจการอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ที่รถในการดีไซน์ออกมา
จริงๆด้วยความที่มันเด็กขึ้นเนาะ
ใช่ครับ
ลูกค้าอาจจะกว้างมากขึ้น
ใช่ครับ
เนาะนอกจากในเรื่องการดีไซน์เนี่ย All New Isuzu mu-X เนี่ยมีจุดเด่นอะไรบ้างครับ
จุดเด่นนะครับก็จะเป็นที่มาเนี่ยก็คือจะเป็นมี ADAS ของเราจะมี
อ่า
11 จุดนะครับหลักๆก็คือจะมีตัว เขาเรียกว่า ระบบ ช่วย ลดอุบัติเหตุแล้วกัน
อืม
นะครับก็คือป้องกันการชนมันจะมีหนึ่งเลยคือก็จะมี ระบบแจ้งเตือนก่อนชนนะครับแล้วก็จะมีเบรกอัตโนมัตินะครับเมื่อบางทีเราเผลอนะครับแล้วก็จะมี
อ่า อ่า
blind spot ตัวนี้แต่ blind spot ตัวนี้เวลาเราออกนอกเลนนะครับก็จะมีเสียงเตือน
เตือนออกนอกเลนด้วย
ใช่ครับก็จะมีเสียงเตือนติ๊ดติ๊ดติ๊ดอยู่ตรงข้างกระจก แต่ถ้าเกิดเราตีไฟเลี้ยวเสียงตัวนั้นก็จะหายไปเพราะว่าเราได้ดูแล้วว่าเราสามารถออกจากเลนได้
อ่า ใช่
นะครับ แล้วก็จะมีตัว ตัดเครื่องยนต์
ตัดกำลังเครื่องยนต์
ตั ดระบบเครื่องยนต์ตัดกำลังเครื่องยนต์เนี่ยครับสมมุติว่าเราจอดอยู่หน้ากำแพงเงี้ยครับแล้วเราใส่เกียร์ D จริงๆเราจะถอยแต่เราไปใส่เกียร์ D เพื่อจะเดินหน้าเราก็ไปกดคันเร่ง
อ่า
ทีนี้พอตัวกล้องของเราเนี่ย สามารถ เตือนว่าเห็นแล้วว่าข้างหน้าเนี่ยยังไงอ่ะชนแน่นอนนะครับเขาก็จะ ตัดกำลังเครื่องยนต์ของเรา
ตัดกำลังให้
ใช่ครับ
อัตโนมัติเลยเนาะ
อัตโนมัติเลยครับตัวนี้ก็คือ ขึ้นรถมาสตาร์ทปุ๊บเราทำงานมันก็ทำงานอัตโนมัติเลยนะครับมีตัวนี้ด้วยครับก็คือจะเป็น ตัว ล็อก เขาเรียกว่าล็อกไม่ให้ล็อก limit ความเร็ว
อ๋อลอง limit ความเร็ว
ใช่ครับ
คือสามารถตั้งได้ว่าเราจะขับเร็วได้ไม่เกินเท่าไหร่
ใช่ มาสมมุติว่าเรารู้แล้วแหละว่าเดี๋ยวเนี่ยเราจะจากอุบลเนี่ย อาจจะไปกรุงเทพเนี่ยเรากลัวว่าจะมี
ใบสั่งใช่ไหม
ใบสั่งมาหาเราเราก็ตั้งเลยว่าไม่เกิน110กิโลเมตรเราก็เหยียบไปเลยครับเหยียบจนมิดคันเร่งอย่างเงี้ยครับหรือว่าเหยียบไปประมาณ
เหยียบ
80% ของคันเร่งเนี่ยความเร็วก็จะล็อกอยู่ที่120ไม่ให้เกิน
ไม่ขึ้นไปกว่านี้ละ
ประมาณนี้ใช่ครับไม่ให้เกิน110ที่เราตั้งสมมติเราตั้ง110ก็จะไม่เกิน110เราตั้ง120ก็ไม่เกิน120ใช่ครับ
เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันดีกว่าครับ
ได้ครับ
หลังจากทดลองขับต้องบอกเลยว่า mu-X ใหม่เนี่ยนะครับเป็นรถที่ค่อนข้างขับสบาย โดยเฉพาะการเซตช่วงล่างต่างๆถือว่ามาในแนวนุ่มไม่ดีดไม่เด้งนะครับคือตอบโจทย์มากสำหรับการขับขี่ใช้ชีวิตในเมืองหรือการเดินทางไกลออกต่างจังหวัดเนี่ยบอกได้เลยว่านั่งสบายทั้งคันแน่นอนนะครับ จากช่วงล่างที่มีการออกแบบใหม่ ด้านหน้าจะเป็นคอยสปริงปีกนก2ชั้นและเหล็กกันโคลงนะครับ ส่วนด้านหลังจะเป็น 5 Link และเหล็กกันโคลงเช่นกัน ในส่วนการเก็บเสียงถือว่าทำได้ดีนะครับ พวงมาลัยน้ำหนักดีกำลังพอเหมาะครับผู้หญิงเนี่ยขับได้สบายแน่นอน อีกไฮไลท์สำคัญก็คือรัศมีวงเลี้ยวแคบสุดในกลุ่มอยู่ที่ 5.6 เมตรนั่นเอง ทางด้านขุมพลังคันที่ลองขับจะเป็นดีเซล 3,000 ซีซี VGS Turbo นะครับ ให้กำลังสูงสุด 190 แรงม้าที่ 3,600 รอบต่อนาที แรงบิด 450 นิวตันเมตร ที่ 1,600 ถึง 2,600 รอบต่อนาที จับคู่เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด สำหรับ Isuzu mu-X โฉมใหม่ค่อนข้างเอาใจกลุ่มคนที่เน้นความสบายในการเดินทางก็ว่าได้นะครับ การตอบสนองเครื่องยนต์ถือว่าไว้ใจได้ในสถานการณ์ต่างๆบวกกับความปลอดภัยที่จัดมาให้เต็มคันเลยนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่า All New Isuzu mu-X เนี่ยเป็นรถค่อนข้างที่จะเป็นมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับแล้วก็มีการออกแบบที่เอาใจกลุ่มลูกค้าของ
ครับ
mu-X เลยนะฮะ
ใช่ครับ
อย่างหนึ่งผมต้องขอชื่นชมว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตั้งราคานะครับรวมถึงการจัดสเปคออปชั่นต่างๆเนี่ยถือว่าให้มาสมเหตุสมผลมากๆนะฮะแล้วก็ถือว่าเป็นการสร้างมาตรฐานใหม่ๆเนาะให้กับรถยนต์ Isuzu นะสำหรับใครนะครับที่อยากมาสัมผัส
ใช่ ใช่ครับ
Isuzu mu-X ใหม่เนี่ยมาได้ที่ไหนบ้างครับ
ถ้าอยากสัมผัสหรือว่าเจอตัวจริงนะครับเชิญที่อีซูซุตังปักได้ทุกสาขาเลยครับนะครับไม่ว่าจะเป็นอุบลนะครับวารินยโสอำนาจมุกดาหารนะครับ
หลายจังหวัดเลย
หลายจังหวัดแล้วก็มีอำเภอด้วยครับอย่างเช่นตะการพิบูลอะไรอย่างเงี้ยครับเดชอุดมน้ำยืนบุญทลิกอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้หลายสาขาเลยนะครับวันนี้
ใช่ครับ
ผมต้องขอขอบคุณพี่แชมป์มากนะที่มาให้ข้อมูลนะครับผม
ได้เลยครับ
และในช่วงค่ำวันที่ 8 พฤศจิกายน Isuzu ตังปักอุบลราชธานี ได้จัดงานเปิดตัว All New Isuzu mu-X ในรอบ VIP Day ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีให้เกียรติเป็นประธานในพิธีด้วยนะครับ หลังจากการเปิดตัวเรียกได้ว่ามีเสียงตอบรับจากผู้เข้าร่วมงานเป็นอย่างดี ทาง MZ Crazy Car ต้องขอบคุณ Isuzu ตังปักอุบลราชธานีอีกครั้งนะครับ ที่เชิญเรามาร่วมงานเปิดตัวในครั้งนี้
ดูทันสมัยขึ้น
ดูทันสมัยดูเป็นรถครอบครัว
ครับผม
นะฮะเหมาะสำหรับขับไกลๆจะไม่เมื่อย
โอ้โหสุดยอดเลยครับผม
ขับไกลๆจะไม่เมื่อยเพราะว่า
ครับ
แล้วสิ่งที่มันตอบโจทย์ที่ถ้ามันจัดให้ไม่มีงอแงก็คือ
อือหือ
ระบบเตือนเราเวลาออกนอกเลนนะครับเช่นมันมีปกติรุ่นหลังเนี่ยรถทั่วไป
ครับ เดี๋ ยวท่านผู้ว่าครับตกลงนี้ท่านผู้ว่าเป็นเคยรีวิวรถมาก่อนไหมครับผมทำไมพูดได้คล่องขนาดนี้
ผมอ่านรีวิวมาตลอด
<laughs> โอ
ผมจะชอบอ่านรีวิวรถ
้ แสดงว่าเป็นคนที่ชอบรักรถจริงๆเลย
ก็ต้องศึกษาครับ
ศึกษานะครับ
ศึกษาแล้วก็คุยกับคนอื่นรู้เรื่อง
อ่าฮะ
ถ้าเราไม่อ่านเราจะคุยเขาไม่รู้เรื่อง
ครับผมโอ้โหแล้วตัวที่ พึงพอใจมากหลังที่ทดสอบเสร็จแล้วถ้าจะตัดสินใจซื้อนี่อะไรจะเป็นคำตอบว่าต้องซื้อนี่อะไรครับเป็นตัวชี้ขาดครับ
แม่บ้านนะครับ
แม่
ก็แล้วก็ประโยชน์ใช้สอยนะฮะแล้วก็เราจะซื้อไปทำอะไร
ครับผม